ค่ะสวัสดีค่ะ หลายคนนะคะถามหมอเอ๋ยมากๆเลยค่ะว่าเอ๊ะวิธีที่จะแก้ไขสายตาผิดปกติในปัจจุบันนะคะที่โรงพยาบาลตาหูคอจมูกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะหมอก็บอกเลยว่ามี 3 วิธีด้วยกันนะคะ อันแรกคือ PRK อันที่ 2 คือ LASIK นะคะ อันที่ 3 คือ ReLEx SMILE แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกรรมวิธีเนี่ยมันคล้ายๆกันก็คือแก้ไขค่าสายตาที่กระจกตาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีอันแรกคือ PRK เนี่ยจะดั้งเดิมนิดนึงนะคะ ก็คือว่า PRK เนี่ยไม่ได้มีการลอกแยกชั้นกระจกตานะคะ แต่จะเป็นการที่นำผิวของกระจกตาออกก่อนนะคะ ชั้นนอกสุดออกก่อนนะคะ แล้วก็ยิงเลเซอร์ลงไปตรงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังทำเนี่ยคนไข้จะมีแผลถลอกที่กระจกตาอยู่ประมาณ 3-4 วันนะคะ แล้วก็กว่าจะเห็นชัดเนี่ยก็อาจจะนานหน่อยค่ะ ประมาณ 7 วันก็จะเริ่มชัดขึ้น แต่ยังไม่ชัดเท่าเลสิกนะคะ ต้องใจเย็นๆค่ะ จะต้องหยอดน้ำตาเทียมหยอดยาไปเรื่อยๆก่อนถึงจะชัดเท่าเลสิกที่ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ใช่มองไม่เห็นเลยนะคะ มองเห็นค่ะ แต่ภาพยังไม่ชัดแจ๋วซะทีเดียว อ้าวแล้วทำไมคนถึงทำ PRK กันนะคะ ต้องทำนะคะ PRK เนี่ยก็มีความจำเป็นนะคะ อย่างแรกนะคะ คนที่มีกระจกตาบางนะคะ คนที่มีกระจกตาบางปุ๊บเนี่ยอ้าวถ้าเราแยกชั้นกระจกตาด้วยเลสิกอะค่ะ เวลาที่กระจกตามันถูกแยกชั้นไปแล้วเนี่ยนะคะ มันสูญเสียความแข็งแรง เพราะฉะนั้นคนไข้ที่กระจกตาบางเนี่ยเราก็จะไม่ทำเลสิกค่ะ เราก็จะทำ PRK มากกว่านะคะ อันที่2เนี่ยค่าสายตาของ PRK เนี่ยก็เหมาะกับค่าสายตาน้อยๆนะคะ ไม่เกิน 600 หมายถึงสายตาสั้นนะคะ ถ้าสายตายาวก็ทำได้ค่ะ ประมาณ 200-300 เนี่ยก็ยังพอไหว สายตาเอียงก็ยังทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้คนไหนที่จะทำ PRK หรือเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วหมอก็บอกไม่ได้เต็มปาก ต้องตรวจประเมินก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าสายตาสั้น 200 จะทำทุกอย่างเลยนะคะ บางทีอาจจะเหมาะสมกับ PRK ก็ได้ อีกอย่างนึงนะคะ PRK เนี่ยอาจจะเหมาะกับนักเรียนในร้อยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นกฎเกณฑ์นะคะที่อาจจะต้องทำ PRK ไม่ใช่เลสิกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคนไข้คนไหนเนี่ยเล่นกีฬา extreme เยอะๆ คิดว่าไม่อยากมีรอยแยกชั้นกระจกตานะคะ แล้วสายตาสั้นน้อยเนี่ย PRK ก็เป็น choice หนึ่งนะคะ แต่ก็ต้องมีเวลารักษาตัวนิดนึงค่ะ ไม่ใช่ว่ารุ่งขึ้นเราจะมองเห็นแล้วไปทำงานได้ อย่างน้อยก็ต้องพักประมาณ 5-7 วันนะคะ อันนี้ก็ PRK ค่ะ ก็ยังมีที่ใช้กันอยู่นะคะ อันที่ 2 คือเลสิกนะคะ เลสิกของเราเนี่ยไม่ใช่เลสิกปกติ จะเป็น Femto LASIK นะคะ ที่เราใช้ Femto LASIK คำว่า femto ก็คือมาจาก femtosecond laser จะเป็นเลเซอร์ในการแยกชั้นกระจกตานะคะ ส่วนเลเซอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ใช้เกลาค่าสายตาเนี่ยจะเป็น excimer laser ค่ะ ของเราเนี่ยใช้เมล 90 ก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทไซส์จากเยอรมันนะคะ เอาแล้วทำไมต้องทำ Femto LASIK ด้วยล่ะ ข้อดีของมันก็มีเยอะนะคะ Femto LASIK เนี่ยถ้าเราใช้เลเซอร์แยกชั้นกระจกตาเราไม่ได้ใช้ใบมีดอะข้อดีของมันคือ 1 ปลอดภัยแน่ๆค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ใบมีดนะคะ อันที่2เนี่ยคนไข้กระจกตาบางเนี่ยก็ปลอดภัยกว่า เพราะเราเนี่ยสามารถที่จะดีไซน์ กระจกตาเนี่ยให้บางมากที่สุดเลยค่ะ ประมาณ 90 ไมครอน ใบมีดนะคะมันดีไซน์อย่างนั้นไม่ได้ ส่วนมากจะประมาณ 110-120 ไมครอน การที่เราแยกฝากระจกตาได้บางมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะเหลือเนื้อข้างล่างอะค่ะให้มันแข็งแรงได้มากขึ้นนะคะเราก็จะทำให้แก้ไขค่าสายตาที่สูงเนี่ยได้หมดนะคะ อย่างเงี้ยก็จะปลอดภัยกว่านะคะ อันที่ 3 คือคนไข้บางคนเนี่ยที่มีกระจกตาโค้งเอียงเยอะๆ เช่น แกนนี้โค้งมากเลย อีกแกนหนึ่งแบนมากเลยอะค่ะ ถ้าเราใช้ femto จะปลอดภัยกว่า เพราะจะใช้ใบมีดเนี่ยบางทีการแยกชั้นอาจจะผิดพลาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีเลเซอร์ถึง 2 ตัวด้วยกัน ราคาอาจจะข้อเสียนิดนึงคือราคาอาจจะแพงกว่า แต่ข้อดีก็คือปลอดภัยมากกว่านะคะเลสิกปุ๊บเนี่ย หลังทำอะค่ะวันรุ่งขึ้นน่ะจะมองเห็นชัดค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ประมาณสัก 95%จะเห็นค่อนข้างชัดเลย อาจจะมีความฟุ้งๆอยู่นิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเลสิกเนี่ยบางคนจะบอกโอ้เป็น wow operation บางทีลางานสักวัน 2 วันก็ได้ค่ะ ดูแลรักษาไม่ยากก็คือว่าไม่ให้น้ำเข้าตาประมาณสัก 7 วันนะคะ เหมือนกันกับ PRK กับ ReLEx SMILE เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางคนน่ะคนไข้ของหมอเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็ขับรถมาเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลสิกก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ทำได้สบายๆ แต่ว่าหลังทำเนี่ยก็คือต้องดูแลดีๆ อย่างที่บอก มียาฆ่าเชื้อ แล้วก็มีน้ำตาเทียม เพราะว่าเลสิกเนี่ยอาจจะมีตาแห้งได้เหมือนกันในบางรายนะคะ อันที่ 3 นะคะก็คือ ReLEx SMILE ReLEx SMILE เนี่ยเกิดจากเขาคิดค้นแล้วค่ะไอ้ femtosecond laser เนี่ยเวลาเขายิงเลเซอร์เนี่ยนะคะมันจะยิงเป็นฟองอากาศในเนื้อกระจกตา แทนที่เขาจะยิงฟองอากาศเพื่อเปิดเป็นฝาเป็นบานพับอย่างเดียวเหมือนเลสิกอะค่ะเขาก็ไม่เอาละคิดค้นวิธีใหม่ก็คือเขาจะยิงในเนื้อกระจกตาเป็น 2 ชั้นนะคะ ชั้นบนกับชั้นล่างแล้วก็เปิดแผลเล็กๆประมาณ 4 มิลลิเมตรนะคะแล้วเอาเครื่องมือเนี่ยนะคะ ไปเอาเนื้อตรงนั้นออกมา เนื้อตรงนั้นจะเป็นรูปเลนส์นะคะ เรากะว่าถ้าเราเอาสมมติสายตาสั้น 3-400 เรายิงเลเซอร์ชั้นบนชั้นล่างให้เอาเนื้อตรงนั้นออกมาปุ๊บกระจกตายุบตัวความโค้งลดลงแก้สายตาสั้นได้ 400 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเอาทำไมต้องมี ReLEx SMILE ด้วยล่ะในเมื่อก็มีเลสิกแล้ว ReLEx SMILE เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาดีไซน์เพราะเขาเชื่อว่ายังไงก็ตามไม่มีฝากระจกตาปุ๊บเพราะฉะนั้น 1 โอกาสฝากระจกตาเคลื่อนเนี่ยมันก็ไม่มีเลยเพราะไม่มีฝากระจกตาใช่ไหมคะอันที่2เนี่ยความแข็งแรงเนี่ยมันมากกว่าเลสิกเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยค่ะกระจกตาด้านข้างอะค่ะมันก็ยังแข็งแรงกว่ายังไม่ได้เปิดเป็นฝาทั้งหมดเหมือนเลสิกนะคะ อันที่ 3 ก็คือตาแห้งก็มีได้นะคะ แต่อาจจะน้อยกว่าเลสิกในคนที่มีสายตาแห้ง แนวโน้มสายตาแห้งเท่าๆกัน ก็อาจจะเลือกวิธีนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาที่เราแยกชั้นกระจกตาหรือยิงเลเซอร์เนี่ยค่ะ มันทำลายเส้นประสาทตานะคะ ReLEx SMILE ก็ทำลายเหมือนกัน แต่ว่ามันยัง preserve ขอบด้านข้างได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแห้งน้อยกว่าเลสิกในคนคนเดียวกัน ถ้าสมมติข้างหนึ่งทำ ReLEx SMILE ข้างหนึ่งทำเลสิกนะคะ อันที่ 4 ก็คือแสงกระจายอาจจะน้อยกว่า แสงกระจายคือกระจายกลางคืนนะคะ เนื่องจากกระจกตาคงรูปอะไรเงี้ยค่ะ ได้มากกว่าตัวเลสิกปกตินะคะ แต่ข้อเสียของ ReLEx SMILE นิดนึงคือ 1 อาจจะแพงกว่านิดนึงค่ะ เพราะเทคโนโลยีมันมีราคาสูงกว่านะคะ แต่ว่า อันที่2นะคะก็คือว่าเนื่องจากว่า ReLEx SMILE เนี่ยเราใช้เลเซอร์คือ Femtosecond Laser มันยิงเป็นฟองอากาศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ recovery คือการฟื้นตัวของสายตาเนี่ยอาจจะช้ากว่าเลสิกสักนิดนึงบางทีเลสิกเนี่ยวันรุ่งขึ้นมันเห็นชัดเลยค่อนข้างไม่บ่นนะคะแต่คนไข้ ReLEx SMILE ไม่ใช่ไม่เห็นนะคะเห็นนะคะแต่ภาพบางภาพอาจจะดูว่ามันฟุ้งกว่านิดนึงอาจจะรอเวลาสักพักนึงค่ะถึงจะเห็นชัดเท่าเลสิกบางครั้งก็ 1-2 อาทิตย์นะคะก็เท่ากันนะคะแล้วก็การรักษาก็คือคล้ายๆกันนะคะก็คือว่าหยอดยาไม่ให้น้ำเข้าตาเหมือนกันนะคะฉะนั้นคนไข้บางคนเนี่ยทำได้ทุกวิธีเลยแต่บางคนก็เหมาะกับบางวิธีนะคะคนไข้ ReLEx SMILE หมอลืมบอกไปว่าทำเฉพาะสายตาสั้นหรือสายตาสั้นเอียงนะคะถ้าสายตายาวหรือสายตาเอียงเพียวๆอาจจะไม่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นแพทย์ผู้รักษานั่นแหละค่ะที่จะเป็นคนประเมินซึ่งเราต้องตรวจตาอย่างละเอียดก่อนวัดสายตาแล้วก็ตรวจความโค้งกระจกตาแล้วถึงจะบอกเราได้ค่ะว่าเราเนี่ยเหมาะกับวิธีไหนมากที่สุดนะคะ